ระดับ sniper พันล้านนะเออนั่นเลยเออ
แล้วข้างหน้าเนี่ย
เออ นี่ระดับลูกศิษย์อายุโอเค
ถือว่ะ
เออเออเออ
โอ้ ทุบทุบกับเรา ทุบทุบไอ้น้อง
เออนี่ระดับ พี เอส มาเองโอ้โห
ขอบคุณนะ ดูดูโซโล่นะครับดูโซโล่นะ
โอ้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Free Fire ทุกท่านครับผมคิดถึงเหลือเกินเกม Free Fire ครับ แม่ไม่ได้มาทำคลิปเกม Free Fire นานเลยนะฮะช่วงนี้ไลฟ์สดเนี่ยก็มีน้องๆหลายคนมาถามพี่กลับมาเล่น Free Fire เถอะอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เลยกล่าวว่าจะมารำลึกถึงความหลังซะหน่อยฮะท่านผู้ชมดูนี่ฮะ ดู rank ผมฮะโอ้โหไม่เล่นไม่เติมไม่อะไรเลย ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่เกม Free Fire นะฮะแยกคอมกับมือถือนะครับผมก็เลิกเล่นไปเลยนะตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะก็พอมาเล่นคอมอีกทีนึงเนี่ยรู้สึกว่าเล่นยากมากครับไม่รู้เป็นเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันไม่ support กับเกมหรือเปล่านะฮะเล่นโหมดโดดร่มเนี่ยก็เจอแต่ bot นะครับเพราะงั้นแล้วคลิปนี้เราคงจะไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ นะฮะ ไป สี่ วี สี่ กันดีกว่าเผื่อมีเพื่อนนะครับผม <coughs> ผู้เล่นเกม Free Fire เนี่ยทุกวันนี้น่ารักหรือยังนอหรือว่ายังเต็มไปด้วยเหล่าเด็กเกรียนเหมือนเดิมไปดูกันครับ <laughs> มาละ <coughs> อ่ำอ่ำ สวัสดีครับ
I will ensure the Yagami name lives on.
สวัสดีครับ ไม่มีใครคุยกับผมเลยอะ เปิดไมค์คุยกันได้นะครับโอ้ไปะตั้งใจเล่นก่อนดีกว่า แม่งหลงปุ่มว่ะ
ทำเสียงแอคหล่อเพื่ออะไรอ่ะ
ทำเสียงหล่อไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้
First blood.
โอ้ยกูตาย
Double kill.
แตกหนึ่งครับ รวมสองครับ
ลงสองลายมันชุบอยู่น่ะไม่เห็นเหรอข้างกงอ่ะ
ปังอ๋อผมแตกครับ
Double kill.
โง่
I make mistakes,
อุ๊ยด่าผมโง่ทำไม
but I always come back.
ครับ
ไม่ผมไม่ได้ว่าพี่ผมว่าตัวเอง
อ๋ออ๋อโอเคครับ
เล่นโง่
โอ้ป้าเอ้ยสองตัวคิวคูลดาวน์อยู่
พี่ชายกูแตก
อ้าวอ้าว
First blood.
เฮ้ย
โอ้ตาย
โอ้ดูทีมผมนี่โอ้ทีม
เราจะขอไอ้บอลแล้วนะ
Double kill.
โอ้โห สองศูนย์ ยิงเข้าหัวไปก็เท่านั้นนะครับเมาส์มัน
I make mistakes,
หล่อนนะมันบางที
but I always come back.
มันจะหลบมันหลบยาก เอ เค ไปเลยรอบเนี้ยแค่นั้นแหละนี่แล้วไอวอลก็มามาเอาให้พร้อม
ขอของหน่อย
ไม่มีไม่มีตังค์ให้ โอ้โหอะไรวะน่ะโอ้โหตรงนี้ก็มีโอ้โหชื่อมันทับกับเพื่อนครับ ชื่อมันทับกับเพื่อนไงแล้วผมก็เป็นสายแบบซุ่มยิงหัวแล้วผมก็ล่วง
First blood.
อืม สวยเพื่อนกูเหลือคนเดียว เออให้มันได้อย่างนั้น
Double kill.
หรือว่าทีมผมมันกากวะ ว้ายไอ้หัวกูซื้อมาสามโลก
First blood.
อืมผมมองว่าทีมผมกากอืมเห็นไหม
Double kill.
ทีมผมมันกากผมว่าผมต้องเปลี่ยนทีมใหม่ท่านผู้ชมอืมผมควรต้องเปลี่ยนทีมใหม่นะฮะคือแบบผมเป็นตัวแบกอะจริงๆอะคือยิงหัวนี่ผมอันดับหนึ่งโอ้ไอ้นี่สังหารหนึ่งโอ้โหมันควรจะเป็นผมยืนอยู่จุดจุดนี่ ผมนี่แบบโอ้โห damage แบบมหาศาลอะอืมแปดร้อยอะมหาศาลแม่ <laughs> เยอะกว่าทุกคนแล้ววะ เล่นอีกครั้งไปเลยขออีกเกมหนึ่งครับ สวัสดีครับฮัลโหล มีใครเปิดไมค์ได้ไหมครับเล่น สี่ วี สี่ สุ่มทีม แต่พวกมึงแม่งไม่กระชับความสัมพันธ์กันเลย โอเค เล่นให้มันจบๆไป อยากได้เพื่อนนะไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ อยากได้เพื่อน
ครับ
อ๋อ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับที่ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับสอนหน่อยนะครับ ปัง โอ้ โห โอ้ โห
Triple kill.
นี่มาเอาดาบมันไล่ฟันผมมาเมื่อกี้นี้
I make mistakes, but I always come back.
โอ้ทำไมเสียงดูหล่อเกิน
แล้วผมแตกโอ้ ปกติผมเป็นคนแตกยากมากเลยนะครับแล้วผมแตกง่ายเมื่อกี้นี้ปัง
เสียงหล่อเกิน โอ้โหนี่ยินผลพัดแล้วเนี่ย
ผมเจอมาแล้วผมเจอมาแล้ว
โอ้
นี่ผมจะยิงทะลุบาเรีย อะไรวะเนี่ยรถเคนเหรออ๋อรถเคน
เล่นเป็นไหมเนี่ย
เล่นไม่เป็นเลยฮะ
โอ้โหเล่นมือถือหรือคอมเนี่ย
เล่นมือถือครับ
มือถือมือถือเครื่องอะไรวะ
มือถือครับเออเป็นทางด้านของ Nubia Red Magic หก S Pro ครับผม
โอ้โหเสียงโคตรหล่อว่ะ
โอ้โห ผมจะแตกผมจะแตก
โอ้ไอ้เพิ่งแตกนะไอ้เพิ่งแตกนะ
หืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่สาวนะ
เอ้ย
เอามันเดียวมาดิเอามัน
เอามันอยู่แล้ว
โอ้โห
First blood.
แตกง่ายเกิน
ไปเพื่อนเรามันออกเบอร์สองมันออก
โอ้โหอะไรวะเบอร์สอง
โอ้ โอ้
เอา โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อ้า
เอาแตกง่ายเกิน
เข้าหัวผมเลยเมื่อกี้นี้ไม่แตกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ
โอ้โห เสียงโคตรหล่อ
I make mistakes,
อะไรวะ
โอ้
but I always come back.
เหนื่อยใจเลยอะเหนื่อยใจเลยโอ้โหสู้ยากเลยอะ
ทำไมเสียงหล่อทำอะไรเนี่ย
โอ้มัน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 อยู่ในกรรมพันธุ์นะเสียงหล่อเนี่ย
โอ้โหอะไรวะ
อ้าวเบอร์สองมาแล้วนี่ เมื่อกี้ที่เห็นสัญญาณไม่ดีหลุดไป
อยู่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอยู่บ้านอยู่บ้านครับ
บ้านคนอยู่ไหน
อ่าบ้านบ้านผม ฮะ เออเออเอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้วแล้วผมเข้าเลยผมเข้าเลยนะ เอ้ยปาระเบิดปาระเบิด
เอาเลย
ผมมาผมมา
First blood.
ตรงเนี้ยตัวนึงตัวนึง
เอาไหนวะเอาหายไปแล้ว เอ้า
โอ้โห เอาเอาเอา
Double kill.
เอามันเอามัน
เอา
โอ้สวยสวย สวยแล้วสองแล้ว
เฮ้ยไปแปลงร่างผีกระสือผีกระสือ โอ้ผีกระสือ
โอ้โห โหอะไรผีเสือมีผีเสือ
ปัง
Triple kill.
นี่เรายังมีนี่ตัวแทนจากแคน พี เอส เออ
โอ้โห
นี่แคน พี เอส เลยระดับนี้แล้วยังไงก็ไม่มีทางแพ้เออเข้าหัวไปสามสิบเจ็ด damage
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่า ประมาณนี้อะไรวะโอ้โหจุ่มจุกปากเลยครับ
เออเออแล้วผีกระสือมาแล้วผีกระสือมาแล้วโอ้แล้ววับหนี
กระสือ เอาดิ
โอ้โอ้
โอ้โหพี่กระสือ
โอ้โดนดูดเลือดโอ้ยโอ้ย เอามันเออ
เอาดิเอาดิ
เออ เออ ก็บอกแล้วว่าตัวแทนจากแคน พี เอส เออ
เอาเรื่องว่ะ ตัวแทนจาก แกนพีเอสเอาเรื่องเหรอ
I make mistakes, but I always come back.
ของอยู่ นี่
ไม่ที่ผมประทับใจจริงๆเลยนะผมได้ระดับแคนพีเอสนี่มาแบก
ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
แล้วแล้วพี่แล้วพี่อยู่แคนอะไรครับ
อ๋อผมไม่มี clan ครับผมเป็น solo player
อ๋อตาหน้าเล่นด้วยคนได้ไหมเนี่ย
โอ้ได้เลยได้เลยนะได้เลยนี่ถ้าตานี้ได้แชมป์นี่เดี๋ยวผมเล่นต่อเลยเดี๋ยวถ้าไม่ได้แชมป์นี่ผมจะทุบมือถือทิ้งละ
โอเคผม ไม่ใช่มือถือนะเนี่ย
มือถือ
ใช่ไม่ใช่
ผมเล่นมือถือนะเนี่ย
ตำนานตำนานเก่าไป ฮะ
อะไรนะ
ตำนานเก่าใช่ไหม
ตำนานเก่าคืออะไรครับ
โอ้ก็เล่นแต่แต่ก่อนไง
ไม่ไม่เคยผมไม่เคยเล่นเลยนี่ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรก
แต่แล้ว
เนี่ยครั้งแรก
ครั้งแรกแบบเนี้ย
First blood.
ครั้งแรกมันก็จะเสียวๆหน่อยแหละเป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเพื่อน
อุ้ย
ยังไงเนี่ยแตกแล้ว
อุ้ย อุ้ย เออ
โอ้ยแตก
อุ๊ย
เอ้า โดนโดนนั่นว่ะโดนข้างในว่ะ โอ้โหไม่มีใครทุบเลย
เอาเอาไปไม่ทันไปไม่ทัน
โอ้โห ดูดิ
เอ้าไอ้วอลไม่ติดอ๋อ
โอ้อะไรวะ
เฮ้ยวงเลียตูดวงเลียตูดผมแล้ว
Double kill. Double
ไม่เป็นไรเ
เฮ้ย
kill.
รายังเหลือตัวแทนจากแคน พี เอส
เอาดิตัวแกเฟซก็ไม่อยู่อ่ะ
เออเออเออเอาดิเอาด
Triple kill. Triple kill.
ิ
โอ้อะไรวะตึงโคตรตึงอ่ะ
ไม่เคยผิดหวัง นี่ระดับลูกศิษย์
เออ
อาร์ ยู โอ เค แบก
ผมจะเห็นหน้ายูเคเนี่ยเอาฮัลโหลฮัลโหลพี่
ครับครับผมว่าไงครับครับ
ขอของหน่อย
อันทำไมไม่เคยเล่นเกมรู้ยูเคเลย
ฮะโอ้ผมเคยดู YouTube ไง YouTube
ผมไม่ใช่แล้ว
ผมผมเคยดู YouTube
แต่งตัวอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรตึงว่ะ เอ้า อยู่ข้างหน้าข้างหน้าคนข้างหน้าเป็นไง
อุ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โดนโดนร้อยร้อยหนึ่งแล้ว
โอ้ยมันมันก็เกินมันก็เจ็บเกินนี่เราต้องปกป้องตัวแทน พี เอส นะไม่งั้นนี่ถ้าเขาถ้าเขาตายไปนี่คือพวกเราจบเลยนะอนาคตของ
โอเคโอเคน้องโอเคพี่
First blood.
โอ้
ของของของโซโล่เหรอ ตายตายแน่
มันมาแล้วมันมาแล้วปังเออ ไม่เป็นไรเรายังเหลือตัวแทนจากแคน พี เอส โอ้ระดับ sniper พันล้านนะเออนั่นเลยเออ
เฮ้ย แล้วข้างหน้าเนี่ย
เออ นี่ระดับลูกศิษย์อายุโอเค
เหลือว่ะ
เออเออเออ
โอ้ ทุบทุบปะโห ทุบทุบไอ้น้อง
เออนี่ระดับ พี เอส มาเองโอ้โห
ขอบคุณนะ
ดูดูโซโล่แล้วครับดูโซโล่นะ
โอ้ พี เอส พี เอส จะตายไม่ได้นะ พี เอส
อะไรวะ
ชุบชุบ พี เอส ได้ไหมโอ้โหสวยอ้าวไม่ใช่นี่หว่าคนละตัว
Double kill.
เออนั่นละเออนั่นละเออนั่นละเออ
Triple kill.
เอ้า
โอ้ยโดนซ้ำศพด้วยโอ้ยเจ็บเลยเนี่ยเจ็บเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะ
เมื่อกี้นี่เราปล่อยให้ พี เอส ตายไง ถ้า พี เอสไม่ตายนะ
I make mistakes, but I always come back.
คือแบบ เราช้ำ ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่แน่นอนแน่นอนเราต้องปกป้อง
นี่ผมว่าผมต้องฉายแสง
ขอของ
แคนพีเอสแล้ว
แล้วแหละ
หน่อย
บอกบอกให้เขาเปิดไมค์หน่อยพี่
พี เอส นี่เขาระดับตำนานนะเขาไม่ยอมเปิดเสียงให้ใครได้ยินหรอกนะเขาตำนานไง
โอ้ นอนพีเอสเหรอ เอาดิโอ้ ก็น่าเอาเลยวะ เอาเรื่องไว้
อีระเบิด
First blood.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะไปลุม พี เอส มันจะไปลุม พี เอส ไอ้พวกนี้มันรู้มันรู้เยอะมันรู้เยอะ
Double kill.
นี่รู้เยอะรู้เยอะเหรอรู้เยอะเหรอ
โอ้โห โอ้โหทำไมไม่เคยเล่นเกมโหดแบบนี้วะ
อืม เนี่ยผมบอกแล้วผมฉายแสง
พี เอส เก้าเก้าเก้าโอ้โหเอาเรื่องว่ะ
นี่แหละศึกนี้คือศึกตัดสินแล้วขอแค่พวกเรามี พี เอส อยู่นะยังไงเราก็เราก็แซมอ่ะเราแซมปังเราแซมเลย
พี่พี่เลเวลไหนแล้ว
ผมเลเวลเลเวลสองครับเพิ่งเล่นเมื่อวานนี้เอง
อ๋อ
skill cooldown อยู่
งานเล่นเหรอพี่
skill cooldown อยู่
มัน
กลัวมันจะล่อซื้อเราว่ะ มันล่อซื้อเราแน่เลยเนี่ย
มันไม่รอดมันไม่รอด
นี่ไงมันอยู่หลังคา
มันยากแล้ว
นี่ล่วงเรียบร้อยหลังคา นี่ผมผนึกกำลังผนึกกำลังกับ
โอ้ทำไมยัง
พี เอส เมื่อกี้นี้
ทำไมยังรู้คนน่ะ
ขอแค่โผล่หัวมาคือหัวแตกอะผมบอกเลย
ถ้าคน ถ้าคนเล่นใหม่ไม่รู้ไม่รู้เป็นคนนะ
อ้าวทำไมไม่โดนวะ เฮ้ยมันล่อซื้อเราเนี่ยมันอาจจะมีบางตัวเนี่ยแอบมาข้างหลังเราแล้วตบผมกับ พี เอส ล่วง
ตัวเขาหนึ่งแล้ว
เออนี่ไงอัดตัวโนหนึ่งไปดิ
First blood.
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละมาซ้ำศพผมยิงตายไปแล้วเฮ้ยผมมาแล้วผมมาแล้ว
เอา พันคอพี่
อ้ากูโดนอะไรเนี่ย ว้า ไม่เป็นไรเรายังเหลือ พี เอส อยู่ โอ้
ตัวเขาบอกรู้แน่นอน
โห ระดับระดับ พี เอส
Double kill.
ระดับ พี เอส
Okay.
อันนี้อันนี้ยาเล่นหน้าเนี้ย
Triple kill.
ระดับ พี เอส เออโอ้โหสามตัวโอ้โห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 
เอาไหลได้บอกเลย เอาไหลเลย
ตำนานนะฮะแพ้ตำเยอะฮะ เมื่อกี้นี่โดนตำสามดอกอะ พี เอส นี่ตูดระเบิดเลย โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแม่ถือว่าสนุกกันพอสมควรครับปกติเนี่ยผมสุ่มเนี่ยผมแทบจะไม่เจอเลยนะอ่ะเชิญมาแล้ว <laughs> เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนน่ะสุ่มเนี่ยโอ้โหไม่มีหรอกพูดจากันแบบนี้นะฮะเมื่อก่อนนี่ด่ากันยับนะฮะเล่นไม่เข้ามือหน่อยไม่เข้าตาหน่อยด่ายับก็สำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยถ้าเกิดว่ายอดวิวดีกระแสดีผมก็อาจจะกลับมาทำคลิป Free Fire อาทิตย์ละหนึ่งคลิปก็ยังดีนะครับผมอือฮึงั้นก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ